จำข่าวเด็กสอบติดหมอแล้วบอกบ้านจนได้ไหมครับที่พัทลุงวันนี้ครับเด็กคนนั้นเป็นเด็กข้างๆหมู่บ้านของทนายปิยณัฐสุขยังนี่เอง เขารวยใช่ไหม
คือจะใช้คำว่ารวยเนี่ยมันไม่ได้แต่ต้องใช้คำว่ามีฐานะซึ่งฐานะของที่นู่นเนี่ยกับที่นี่มันคงเทียบกันไม่ได้
ประมาณ
มันไม่รู้สิว่ามันรวยขนาดไหนแต่ว่ามันจะใช้คำว่ารวยมันคงไม่ได้แต่ว่าผมใช้คำว่ามีฐานะมีคือไม่ได้จนอะเอาง่ายๆคือไม่ได้จนท่านผู้ชมไปตัดสินเอาละกัน
ดูจากอะไร
บ้านรับซื้อน้ำยาง
ทำไมรับซื้อน้ำยางแล้วมันทำไม
เอารับซื้อน้ำยางจนไปรับซื้อได้ไหมอะไม่ได้
แล้วมันต้องรวยขนาดไหน
อะอย่างบ้านผมเนี่ยที่บ้านนี่คือกรีดยางแต่ไม่มีทุนไปรับซื้อน้ำยาง
มันต้องใช้เงินเยอะเหรอ
มันวันหนึ่งสมมติว่าอย่างของผมไปขายวันหนึ่งได้ประมาณ1,000 1,500เงี้ยแล้วถ้าลูกค้า10คนก็เงินหมุน 15,000 20คนก็ 30,000 แล้วมันถ้ามันเยอะกว่านั้นก็โอ้มันก็บวกคูณเข้าไปเงินหมุนต่อวันเนี่ยน่าจะ 3-4 หมื่น 50,000 แล้ว
50,000ต่อวัน
แล้วแต่รายไงรับซื้อน้ำยางรถยนต์รถกระบะเขาต้องมีนะ
กี่คัน
1คัน2คันก็แล้วแต่ไง
และที่สืบทราบมา
อันนี้ไม่ทราบคือบ้านนอกเนี่ยพัทลุงเนี่ยนะครับรับซื้อน้ำยางสดเนี่ยถือว่ามีฐานะ
ถือว่ารวยเลยแหละ
ใช้คำว่ารวยบ้านนอกก็ได้
คือรวยสำหรับบ้านนอกเลย
รวยสำหรับบ้านนอกเลยเพราะว่าถือว่าเป็นเจ้าของกิจการ
ถือว่าจนสำหรับกรุงเทพไหม
ไม่จนสำหรับกรุงเทพรายได้ค่อนข้างดี
ก็ยังไม่จนอีก ประมาณการ
ผมว่าเดือนหนึ่ง 50,000 อัพ
กำไร
กำไร 50,000 อัพแต่จะเป็นหลักแสนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ขึ้นอยู่กับสภาวะน้ำยางด้วยแต่ว่ายังไงไม่มีขาดทุนรับซื้อน้ำยางเพราะว่ามันกินส่วนต่าง
โอ้ แต่เขาบอกเขาไม่มีเงินซื้อข้าวสาร
แต่มีเงินรับซื้อน้ำยาง อันนี้ข่าว exclusive เนี่ยเพื่อนผมบอกมาในไลน์กลุ่มเนี่ยมันบอกเนี่ยแม่มันเนี่ยสอนอยู่แถวโรงเรียนแถวบ้าน
แม่เป็นครูด้วย
ไม่แม่เป็นครูอยู่แถวนั้นแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยมันบ้านมันอยู่แถวนั้นไงแถว
แต่บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลย
อยู่ใกล้ๆกันก็เลยรู้ใกล้ๆโรงเรียนแม่ของเพื่อน
โอ้ โห มีอะไรอยากพูดอีกไหม
ฮะแล้วจนไม่จริงอ่ะมาเปิดรับบริจาคอ่ะเดี๋ยวจะซวยเหมือนคดีที่หลายๆคดีนะที่เปิดรับบริจาคแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะนะครับ
อันนี้คนออกมาให้ข่าวเนี่ยเป็นใครเป็นลุงเหรอ
เหมือนจะเป็นลุง
โพสต์เองไหมหรือว่าให้ข่าวอย่างเดียว
ให้ข่าวบอกว่าจนจริง
เอาไอ้นี่เป็นขบวนการนี่หว่า
แล้วมีผมไปอ่านคอมเมนต์บอกไอ้นี่แหละเป็นคนเปิดรับบริจาคลุงเนี่ย
โอ้
นะทีนี้จริงๆแล้วมันก็มีหลายวิธีนะเวลาเรียนได้อะไรพวกนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องเปิดรับบริจาคก็ไปขอทุนกยศอะไรพวกนี้ก็ได้นะไปขอกู้หรือไม่ก็ขอทุนมหาลัยก็ได้นะ
แล้วเห็นเด็กที่รับบริจาคใช้ iPhone เจคิดยังไง
เพราะผมยังใช้ iPhone 10 อยู่เลยอ่ะ ทนายรณรงค์ก็ iPhone 12 อ่ะ เด็กใช้ตัว 12 อ่ะ
12 Max ด้วย
นะ มึงรวยกว่ากูอีกเนี่ย
จน ก็ดูเอาละกันเนี่ยขนาดมือยังไม่มี Apple Watch กับเขาเลยเนี่ย
นี่ใส่นาฬิกากิ๊กก๊อกอยู่เลยเนี่ย เรือนไม่กี่พัน
Apple Watch ของเขาเป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยนะ
โอ้
สำหรับออกกำลังกายสายเฮลตี้
แล้วสำหรับบ้านนอกใช้อะไรพวกนี้นะถือว่าแพงนะมีฐานะ
อ่ะนี่แหละครับ Exclusive จนทิพย์เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวดูเอาส่วนถ้าใครอยากจะบริจาคเงินนะครับให้ไปดูซิว่ารากเหง้าเขาเนี่ยบ้านเขาเนี่ยทำอาชีพอะไรคนมีบ้านอยู่คนรับซื้อน้ำยางยังไงก็ไม่น่าจะจนมั้ง